ได้เลิกโผล่หัวออกสื่อแล้วนะคะสำหรับนายกรัฐมนตรีนายฮุนมาเน็ตค่ะ พอได้เจอสื่อก็วิจารณ์ประเทศไทยทันทีค่ะ ว่ามีพฤติกรรมที่ขัดแย้งกัน กับการที่อ้างว่าสนับสนุนกลไกสันติและถูกต้องตามกฎหมายในการปักปันเขตแดนทางบก ที่กำลังดำเนินอยู่ แต่กลับปล่อยให้กองทัพใช้กำลังพลกับพลเรือนชาวกัมพูชาภายใต้ข้ออ้างในการทวงคืนอธิปไตย ในการแถลงการผ่านเฟซบุ๊กของนายฮุนมาเน็ตนะคะ ระบุว่าผู้นำไทยมักเน้นย้ำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รักสันติและเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามเขาชี้ให้เห็นว่าในทางตรงกันข้าม กองทัพภาคที่หนึ่งของไทยกลับแสดงเจตนาที่จะใช้กำลังเพื่อทวงคืนดินแดนที่ตนถือว่าเป็นดินแดนอธิปไตยของไทย ประเทศไทยเดินตามกฎหมายระหว่างประเทศมาโดยตลอดนะคะ และอดทนอดกลั้นกับความไม่จริงใจกับประเทศที่ไร้รากไร้อารยธรรมอย่างกัมพูชา ที่คอยแต่จะลุกลานประเทศไทยมาโดยตลอดหลายสิบปี ประเทศไทยยังยืนยันคำว่าเรารักสันติแต่จะไม่ยอมให้ผู้นำหมาขี้เลื้อนอย่างฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตมาลุกลานหรือบุกรุกอธิปไตยของประเทศเรา ก่อนที่จะถามถึงจุดยืนของประเทศไทยฮุนมาเน็ตในฐานะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ควรหัดคลานนะคะ ออกมาจากใต้กระโปรงผู้หญิงให้ได้ก่อน Man up ฮุนมาเน็ต